ใน Godzilla ปะทะ Kong เนี่ยตอนฉายใหม่ๆในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด Legendary Studio ได้เปิดโปรไฟล์ Monarch พร้อมกับเผยความสูงของตัว Godzilla กับคองขึ้นมานะครับ ไอ้ Godzilla เนี่ยความสูงยังค่อนข้างจะขัดแย้งกันอยู่นะครับ เพราะบางเจ้าบอกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร ส่วนบางเจ้าเนี่ย หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดแปด หรือจุดห้า เมตรนี่แหละ จาก King of the Monster แต่โดยรวมเนี่ยก็หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรนี่แหละ ทำให้ขนาดเนี่ยมันก็พอๆกันกับ King of the Monster นะครับ ส่วนคองเนี่ยก็โตขึ้น จาก สามสิบ กว่าเมตรเนี่ยไปเป็น สามร้อยสามสิบหก ฟุต หรือ หนึ่งร้อยสอง เมตร ทำให้คองตัวนี้เนี่ยคือคองที่ตัวใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ใหญ่ที่สุดทั้งในเวอร์ชันอเมริกัน แล้วก็เวอร์ชันญี่ปุ่นเลยนะครับ ส่วนก็อดเองก็ไม่ธรรมดาเนาะด้วยขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรเนี่ยในเวอร์ชันหนังเนี่ย มันก็คือก็อดที่ตัวใหญ่เป็นอันดับสองนะครับ เป็นรอง Godzilla Earth ที่มีความสูง สามร้อย เมตร เพราะถ้าเกิดรวมตัวในการ์ตูนซีรีส์เนี่ยมันมีอยู่ตัวนึงที่สูงกว่า นั่นคือ Godzilla Hanna-Barbera ที่ข้อมูลเนี่ยบอกว่ามันน่าสูงประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เมตร